สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .6 ทุกคน ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะมาสอนแบบฝึกหัด 8.9 หน้า 84 และ 85 นะคะ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายของบทวงกลมนี้นะคะ แบบฝึกหัดนี้ก็จะเป็นการแก้โจทย์ปัญหาทั้งพื้นที่และความยาวรอบรูปวงกลม อันนี้คือจะเอามาผสมกันเลยนะคะ โดยที่เราจะต้องหาจุดเชื่อมกันก็คือรัศมี เพราะว่าในสูตรพื้นที่วงกลมและสูตรความยาวรอบรูปวงกลมนั้นจะมีตัว R ที่เชื่อมกันอยู่ก็คือรัศมี ดังนั้นเราจะต้อง คือในแต่ละข้อเนี่ยเราจะต้องใช้สูตรทั้งสองสูตรนี้เลยนะคะ เรามาดูกันเลยว่ามันท้าทายแค่ไหนมาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ อ่างบัวทรงกระบอกมีความยาวรอบอ่าง 100.48 นิ้ว ต้องใช้พื้นที่สำหรับวางอ่างบัวนี้อย่างน้อยเท่าใด อันนี้บอกความยาวรอบมาละ อ่างบัวเป็นทรงกระบอกความยาวรอบอ่างก็จะเป็นวงกลมนะคะ ความยาวรอบอ่าง 100.48 นิ้ว ถามว่าต้องใช้พื้นที่ในการวางอ่างบัวนี้อย่างน้อยเท่าใด ถามหาพื้นที่ ให้ความยาวรอบมาถามหาพื้นที่ ดังนั้นเราจะต้องไปหารัศมีจากข้อมูลที่เขาให้มาก่อนนะคะ ก็คือความยาวรอบอ่าง 100.48 นิ้วเนี่ยนะคะ เพื่อนำมาหารัศมีค่ะ วิธีทำเลยเนาะ ขั้นตอนที่1นะคะ ขั้นที่1คือเราจะ หารัศมี จากสูตร ความยาวรอบรูปวงกลมนะคะ ความยาว รอบรูปวงกลม เท่ากับความยาวรอบรูปวงกลมก็คือ2 พาย r นะคะ เท่ากับตรงกันลงมา ความยาวรอบรูปเนี่ยก็คือความยาวรอบอ่างนี่แหละที่เขาให้มาว่า 100.48 เอามาแทนลงไปตรง คำนี้ค่ะ ตรงคำว่าความยาวรอบรูปวงกลม 100.48 แล้วก็ เพื่อหา r นะคะ หารัศมี พายให้ใช้ 3.14 แล้วก็ติด r ไว้ แล้วเราจะมาแก้เพื่อหา r นะคะ โดยย้ายครูฝ้ายขอย้ายเนี่ยนะคะ ย้ายข้างที่เราเรียกกันง่ายๆ ภาษาเด็กๆเนาะว่าย้ายข้างย้ายข้างนะคะ แต่จริงๆแล้วครูฝ้ายอยากจะให้ใช้คำว่านำตัวนี้ไปหารทั้งสองข้างก็คือ3คูณ2คูณ 3.14 ได้เท่าไหร่คิดเลขออกมาก่อน 6.28 เนาะ แล้วก็ติดตัว r ไว้นะคะ เราต้องการได้ตัว r เฉยๆนะคะ รัศมีเฉยๆเนี่ย ให้เราเอา 6.28 ไปหารฝั่งซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับก็จะเป็น 100.48 หารด้วย 6.28 จะได้ r เฉยๆ อันนี้เอาออกไปแล้วก็จะเหลือแค่ r นะคะ หารออกมาวิธีการคือกระดาษทดเราก็ต้องมาแล้วนะ เพื่อไม่ให้เปลืองพื้นที่ตรงนี้เนาะ ครูฝ้ายจะขอไปทำในกระดาษทดนะคะ กระดาษทดคือเอา 100.48 ตั้งหารด้วย 6.28 ซึ่งมันเป็นการหารทศนิยมแบบนี้ เราเรียนในบททศนิยมกันไปแล้วในตอนเทอม1นะคะว่า จะตั้งหารไม่ได้ เราจะต้องทำ 100.48 แล้วเขียนเป็นส่วนนะคะ เป็นเศษส่วนหารด้วย 6.28 แบบนี้ แล้วก็เอาเพื่อไม่ให้ส่วนด้านล่างเป็นทศนิยมเอา100มาคูณ ให้ มันเลื่อนจุดหายไปก็เป็น 10,048 แล้วหารด้วย 628 แล้วเราก็ไปตั้งหารตรงนี้ค่ะ ไปตั้งหารเลยนะคะ 10,048 หารด้วย 628 628 คูณ 1 ได้ 628 ลบกันลงมา เหลืออันนี้เหลือ 16 9 ลบออก 2 เหลือ 7 นะคะ 9 ลบออก 6 เหลือ 3 ดึง 8 ลงมา แล้วก็ คูณ อะไรคะ 6 นะคะ 6 8 48 ใส่ 8 ทด 4 6 2 12 บวกตัวทด 4 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 6 6 36 บวกตัวทด 1 เป็น 37 ตรงกัน เศษ 0 นี่ เพราะฉะนั้นรัศมีคือ 16 นะคะ ได้ผลหารออกมาแล้วเป็น 16 นี่ก็คือรัศมี แต่ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะคะ เราได้รัศมีออกมาแล้ว เราจะต้องนำรัศมีตัวเนี้ยที่เป็น 16 เนี่ยนะคะ ไปหาพื้นที่นะคะ พื้นที่ในการวางอ่างบัวนะคะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ หาพื้นที่ สำหรับ วางอ่างบัว เป็นพื้นที่วงกลมนะคะ เนื่องจากทรงกระบอกเนี่ยมันจะมีหน้าตัดบนล่างเป็นวงกลมนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่วงกลมก็ต้องใช้สูตรพื้นที่วงกลมก็คือพาย r ยกกำลังสองนะคะ ใช้พาย 3.14 ใช้ r รัศมีก็คือ 16 จากขั้นตอนที่ 1 นะคะ คูณเข้าไป 2 ตัว แล้วก็จะได้ผลคูณออกมาเป็นเท่าไหร่คะ 3.14 คูณ 16 คูณ 16 เด็กๆต้องคูณได้ 8 803.84 นะคะ 803.84 84 นะคะ เนื่องจากรัศมีเนี่ยเป็นนิ้วพื้นที่ออกมาก็จะเป็นตารางนิ้วนะคะ เนื่องจากความยาวรอบอ่างเนี่ยความยาวรอบรูปวงกลมเป็นนิ้วออกมา รัศมีก็เลยได้เป็นนิ้วด้วย แล้วก็พื้นที่จะออกมาเป็นตารางนิ้วนะคะ แบบนี้ แต่ครูฝ้ายไม่นิยมเขียนนอหนูเฉยๆเนาะ เพราะฉะนั้นต่อไปจะต้องขอเขียนเต็มแล้วกันนะคะ ตรงสรุปคำตอบ ต้องใช้ พื้นที่ สำหรับ วาง อ่างบัวนี้ อย่างน้อย 803.84 ตารางนิ้ว นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ มาต่อกันในข้อที่2เลยเนาะ ข้อที่2นะคะ โจทย์บอกว่า วงกลมกลางสนามฟุตบอลนะคะ มีไว้สำหรับเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขัน ถ้าวงกลมนี้ มีพื้นที่ 12 ตรงนี้นะคะ วงกลมนี้นะ 12.56 ตารางเมตร เส้นรอบวงจะยาวเท่าใด อันนี้ให้พื้นที่มาก่อนแล้วถามหาเส้นรอบวงก็ทำได้นะคะ วิธีทำโดยที่เราจะต้องแก้สมการแบบนี้เขาเรียกว่าการแก้สมการนะคะ เพื่อหารัศมีออกมาก่อน แล้วนำรัศมีไปแทนค่าในสูตรเส้นรอบวงนะคะ ขั้นตอนที่1ค่ะ หารัศมี จากสูตร พื้นที่วงกลม เท่ากับ พื้นที่วงกลมใช้สูตรพาย r ยกกำลังสองนะคะ เนื่องจากพื้นที่วงกลมเขาให้มาว่า 12.56 เอาไปแทนฝั่งซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วพายใช้ 3.14 รัศมีเนี่ย r ยกกำลังสองเนี่ยก็ติดไว้เพราะว่าไม่รู้ติดไว้เดี๋ยวเราจะได้ในบรรทัดถัดๆไปนะคะ ยกกำลังสองครูฝ้ายก็จะเขียนเป็นแยกร่างเป็น r คูณ r นะคะ2ตัว ทีนี้ เอา 3.14 ออกไปทางซ้ายมือ ฝั่งขวามือเราจะเหลือแค่ r คูณ r ก็ฝั่งซ้ายมือคือ 12.56 หารด้วย 3.14 คิดนะคะ การหารทศนิยมเหมือนกันกับข้อที่1เลยนะคะทำให้เป็นเศษส่วนก่อนในกระดาษทด แล้วก็ เลื่อน จุดตรงตัวส่วนด้านล่างไม่ให้มันเป็นทศนิยมโดยเอา100ไปคูณทั้งล่างและคูณทั้งบน แล้วก็ตั้งหารจะได้ผลหารออกมานะคะนี่เนาะ 12.56 แล้วก็เขียนเป็นส่วนด้วย 3.14 ครูฝ้ายก็เอา100ไปคูณทั้งตัวล่างแล้วก็ตัวบนแบบนี้ ก็จะได้อะไรออกมา 1,256 แล้วหารด้วย 314 ใช่ไหมคะแล้วเราตั้งหารได้นะคะตั้งหาร 1,256 หารด้วย 314 314 คูณ 9 ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย มากเกินไป4 คูณ 4 คูณ 4 4 4 16 มันจะออกมาเป็นทศนิยมหรือเปล่าเอ่ย คูณ 4 4 4 16 ใส่ 6 ทด 1 4 1 4 บวกตัวทด 1 เป็น 5ได้แล้วนะคะ 4 3 12 ลบเหลือเศษ 0 เพราะฉะนั้น r คูณ r ของเราก็คือ 4 นะคะ ได้ผลหารออกมาแล้วว่า 4 นี่คือ r คูณ r แล้วเราจะหา r เฉยๆ ก็คือรัศมีเฉยๆเนี่ยเลขอะไรหน้าตาเหมือนกันแล้วคูณกันได้ 4 คะ 2 ใช่ไหมคะครูฝ้ายขอแยกร่างเอาเป็น2คูณ2แบบนี้ได้เท่ากับ r คูณ r ก็จะได้เพราะฉะนั้นรัศมีคือ 2 นะคะเพราะฉะนั้น r เท่ากับ 2 หน่วยเป็นเมตร แล้วเราก็นำรัศมีที่เป็น 2 เมตรนี่นะคะมาแทนค่าเพื่อหา เส้นรอบวงค่ะขั้นตอนที่ 2 ขออนุญาตขยับกล้องลงมานิดหนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่ 2ขออนุญาต ขั้นตอนที่ 2 หา ความยาว รอบรูป วงกลม หรือเรียกคำว่าเส้นรอบวงก็ได้ใครจะใช้คำว่าความ จาก ความยาวเส้นความยาวรอบรูปวงกลมเป็นเส้นรอบวงก็ได้เหมือนกันนะคะความหมายเดียวกันนะคะต่อเลย เท่ากับใช้สูตร2 พาย r 2 คูณพาย 3.14 r คือรัศมี 2 นะคะก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่คะ 12.56 อ๋อมันบังเอิญเฉยๆมันบังเอิญที่เนื่องจากรัศมีเป็น2เนาะมันก็เลยบังเอิญให้ ได้ความยาวรอบรูปเท่ากับพื้นที่เลยนะคะแต่หน่วยต่างกันนะความยาวรอบรูปต้องมีหน่วยเป็นเมตร ตามรัศมีเป็นเมตรนะคะสรุปคำตอบเลยค่ะ เพราะฉะนั้น เส้น รอบวง จะยาว 12.56 เมตรแบบนี้เรียบร้อยละสำหรับข้อที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในข้อที่3และข้อที่4หน้าถัดไปเลยเนาะให้จบในคลิปนี้เลยนะคะ ข้อที่3กับข้อที่4หน้า85มาดูข้อ3เลยอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สร้างวงล้อที่มีความยาวรอบวง 263.76 เซนติเมตรนี่คือความยาวรอบนะคะแบ่งพื้นที่ของวงล้อออกเป็น8ส่วนเท่าๆกัน แต่ละส่วนมีพื้นที่เท่าใด ได้ความยาวรอบรูปหรือว่าเส้นรอบวงออกมาก่อนนะคะแล้วหารัศมี รัศมีก็จะนำมาสู่พื้นที่ค่ะขั้นตอนที่1เลยนะคะวิธีทำ ขั้นตอนที่1หา รัศมีเพราะว่ารัศมีเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมนำมาสู่สูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะหารัศมีจากสูตร ความยาวรอบวงนะคะอันนี้ใช้คำตามเขาก็ได้ความยาว รอบวงเท่ากับ2 พาย r ซึ่งความยาวรอบวงเราได้แล้ว 263.76 เรามาแก้เพื่อหา r นะคะ r ในข้อนี้ให้ใช้3พายในข้อนี้ให้ใช้ 3.14 นะคะแล้วก็ติด r ไว้เพื่อนำมาหาในบรรทัดนี้2คูณ 3.14 ได้ 6.28 เราน่าจะคุ้นกับเลขนี้แล้วนะ เพราะว่าทำมาหลายแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ ต้องการหา r เฉยๆนำ 263.76 ที่เป็นเจ้าบ้านเป็นตัวตั้งหารด้วย 6.28 นะย้ายข้างเนี่ยนะคะย้ายข้างมาหารเนี่ยนะ ได้เท่าไหร่อ้าวกระดาษทดก็ต้องมาแล้วนะคะกระดาษทด จัดการทำการหารทศนิยมเปลี่ยนเป็นเศษส่วนก่อน 263.76 ส่วนด้วย 6.28 เอา 100 ไปคูณทางล่างแล้วก็คูณบนด้วยก็จะได้ 26,376 หารด้วย 628 นะคะแล้วก็ตั้งหารค่ะตั้งหาร 26,376 ตั้งหาร นะคะหารด้วย 628 628 คูณอะไรเอ่ย คูณ 4 ได้ไหม คูณ4เป็น จะเกินไหมคะคูณ4ได้4 8 32ใส่2ทด3 4 2 8บวกตัวทด3เป็น11ใส่1ทด1 4 6 24บวกตัวทด1เป็น25เอาลบลงมา เหลือเศษ5อันนี้2 1ดึง6ลงมา ก็ได้ใช้2นะคะอันนี้เป็นตัวทดเฉยๆ2 8 16ใส่6ทด1 2 2 4บวกตัวทด1ได้5 2 6 12โอเคลงตัวพอดี ได้42นะคะรัศมีของเราก็คือ42ได้ออกมาแล้วแล้วนำรัศมีเนี่ย42เซนติเมตรเนี่ยนะคะไปหาพื้นที่นะคะของวงกลม ซึ่ง พื้นที่ของวงกลมก็จะใช้สูตรอีกสูตรหนึ่งค่ะข้อถัดมานะคะขั้นตอนที่2หา พื้นที่ วงกลม เท่ากับ พาย r ยกกำลังสองนะคะ พาย 3.14 r คือ42แล้วก็ยกกำลังสองก็ เอาคูณไป แบบนี้ ได้เท่าไหร่ออกมาคะ 3.14 คูณ 42 คูณ 42 คิดเลขเร็วเลยค่ะ ได้มาเป็น 5,538.96 นะคะ ตารางเซนติเมตรนี่คือพื้นที่วงกลม ของวงล้อนี้แต่ว่าโจทย์ไม่ได้บอกให้หาพื้นที่วงกลมเต็มวงนะคะโจทย์ให้หาแค่ส่วนเดียว นะคะว่าแต่ละส่วนมีพื้นที่เท่าไหร่เนื่องจากวงกลมนี้แบ่งเป็น8ส่วน แต่ละส่วนก็จะมีพื้นที่โดยเอาพื้นที่วงกลมเนี้ยไปหารด้วย8นะคะเอาพื้นที่วงกลมที่เราได้นะคะ 5,538.96 ไปหารด้วย8นะคะ ขั้นตอนที่3ค่ะขั้นที่3หาพื้นที่ วงล้อแต่ละส่วนค่ะ แต่ละส่วน เท่ากับ 5,538.96 เนื่องจากมี8ส่วนก็หารด้วย8จะได้เท่าไหร่ออกมาคะ 692.37 ตารางเซนติเมตรนะคะ 692.37 ตารางเซนติเมตรสรุปคำตอบเลยค่ะเพราะฉะนั้น แต่ละส่วน มีพื้นที่ 692.37 ตาราง เซนติเมตร นะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อในข้อสุดท้ายเลยเนาะ ข้อที่4นะคะ ข้อสุดท้ายของหน้านี้ของบทนี้นะคะ ปิดท้ายด้วยโจทย์ที่บอกว่าไก่ต้องการทำผ้ารองแก้วเป็นวงกลม โดยให้เส้นผ่านศูนย์กลางยาวกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของก้นแก้ว4เซนติเมตร และกุ้นขอบโดยรอบ ถ้าก้นแก้วมีพื้นที่ 28.26 ตารางเซนติเมตร ไก่จะต้องใช้ผ้ากุ้นยาวอย่างน้อยเท่าใดก็คือขอบถามหาความยาวรอบของผ้ารองแก้วแต่ให้พื้นที่ของก้นแก้วมาเราจะต้องมาแกะเพื่อหารัศมีของแก้วก่อนนะคะโดยใช้พื้นที่ก้นแก้วเนี่ยเป็นตัวเชื่อมเพื่อหารัศมีค่ะ วิธีทำ ขั้นตอนที่1หา รัศมีของ ก้นแก้ว จากสูตร พื้นที่ วงกลม เท่ากับ พาย r ยกกำลังสองเนื่องจากพื้นที่ให้มาเป็น 28.26 นะคะ พาย 3.14 แล้วก็ r ยกกำลังสองก็คือ r คูณ r นะคะ ติดไว้แล้วเดี๋ยวเราจะได้ในบรรทัดถัดๆไป เนาะ 28.26 หารด้วย 3.14 คือ r คูณ r นะคะ ตั้งหารเลยค่ะแต่ตั้งหารไม่ได้ใช่ไหมเราก็จะต้อง ทำเป็นเศษส่วนก่อนนะคะทำเป็นเศษส่วน 28.26 ส่วนด้วย 3.14 แล้วเอา100ไปคูณทั้งตัวล่างแล้วก็ตัวบนทั้งเศษและส่วนนะคะ ได้อะไรออกมา 2,826 หารด้วย 314 ตั้งหารเลยค่ะ 2,826 หารด้วย 314 314 คูณ 4 ใช่ไหม มันจะน้อยไป 6 คูณ 6 ดูสิ คูณ 6 ไม่ได้สิ คูณ 9 คูณ 6 น้อยไป คูณ 9 นะคะ แล้วก็เลือกตัวที่มันคูณแล้วมันได้ผลคูณเนี่ย ได้ออกมาแล้วมันเท่ากับตัวตั้งเลยนะคะ ตัวตั้งหารนี่นะ 9 4 36 ใส่ 6 ทด 3 9 1 9 บวกตัวทด 3 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 9 3 27 บวกตัวทด 1 เป็น 28 โอเค ลงตัว 9 นะคะ เพราะฉะนั้น r คูณ r เนี่ยก็คือ 9 รัศมีก็จะเป็นเท่าไหร่คะ แยก 9 ออกมาเป็นตัวเลขที่หน้าตาเหมือนกัน คูณกัน แล้วได้ 9 ก็คือ 3 คูณ 3 3คูณ3คือ r คูณ r เพราะฉะนั้น r คือ 3 หน่วยเป็นเซนติเมตร เราจะเอาเนี่ยมาใช้นะคะ รัศมีที่เป็น 3 รัศมีเนี่ยของก้นแก้วคือ 3 เซนติเมตร แต่บอกมาว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของผ้ารองแก้วเนี่ยนะคะ จะต้องยาวกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของก้นแก้ว 4 เซน หาเส้นผ่านศูนย์กลางของก้นแก้วก่อนเลยค่ะ ขั้นตอน ที่ 2 นะคะ หา เส้นผ่าน ศูนย์กลาง ของ ก้นแก้ว ได้เท่ากับ 2 เท่าของ 3 2 เท่าของรัศมีก็คือ 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 เซนติเมตร เพราะฉะนั้น เส้นผ่านศูนย์กลางของผ้าก็ต้องเป็น 6 บวกเพิ่มไปอีก 4 เป็น 10 นะคะ เส้น ผ่าน ศูนย์กลาง ของ ผ้ารองแก้ว เท่ากับ 6 บวกเพิ่มไปอีก 4 เป็น 10 เซน จะได้รัศมีคือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ก็คือเพราะว่าเราต้องหารัศมีมาเพื่อจะ ใช้สูตร2 พาย r ต้องการ r นะคะ เพราะฉะนั้นจะได้อะไรคะ จะได้ รัศมี ของ ผ้ารองแก้ว ยาวเท่าไหร่ 10 หารด้วย 2 นะคะ หารนะคะ เท่ากับ 5 เซนติเมตร แล้วนำมาใช้ในสูตรค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ หา ว่าใช้ผ้ากุ้นเท่าไหร่ก็คือความยาวรอบรูปวงกลมนะคะ ความยาว รอบผ้า รองแก้ว รูปวงกลม เท่ากับ2 พาย r r คนละตัวนะคะ เนื่องจาก r มันเป็นเยอะใหญ่กว่ารัศมีที่ใหญ่กว่าครูฝ้ายขอเป็น r พิมพ์ใหญ่ นะคะ ขอเปลี่ยนเป็น r พิมพ์ใหญ่ แล้วก็คิดออกมา แทนค่าค่ะ พายใช้ 3.14 รัศมีคือ 5 คูณไป 2 คูณ 5 ได้ 10 ก่อนแล้วนะคะ 10 แล้วก็ไปคูณกับ 3.14 คือการเลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหลัง 1 ตำแหน่ง จะได้ผลคูณออกมาเป็น ขอขยับกล้องนิดนึงนะคะ เท่าไหร่เอ่ย 31.4 นะคะนี่คือความยาวรอบรูปหน่วยเป็นเซนติเมตร สรุปคำตอบค่ะขออนุญาต เพิ่มบรรทัดมานะคะเพราะฉะนั้นไก่ จะ ต้องใช้ ผ้ากุ้นก็คือกุ้นรอบขอบผ้าขอบผ้ารองแก้วนี้นะคะผ้ากุ้น ยาว 31.4 เซนติเมตร อาจจะเขียนยาวหน่อยเนาะ เนื่องจากมีวิธีทำที่หลายขั้นตอนค่อนข้างละเอียดนะคะเพื่อความเข้าใจครูฝ้ายก็เลยขอเขียนแบบเต็มที่เลยนะคะโอเคนะคะจบแล้วสำหรับแบบฝึกหัดสุดท้ายในบทนี้เดี๋ยวในคลิปถัดไปรอติดตามชมการสอน ในแบบฝึกหัดต่อไปนะคะวันนี้ครูฝ้ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ